วันนี้เรามาเจอ PD นะคะคุณเพชรนะคะ PD มิสแกรนด์สกลนครสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นดราม่ามากเลยคุณเพชรยังไงคะ วันนี้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันประกวดเลย
ได้ครับ คือก็ยอมรับว่าหนักหน่วงเหมือนกัน ประกวดเสร็จก็คือไม่ได้พักเลยดราม่าเนี่ยครับก็คือเข้าใจแล้วจริงๆจุดเริ่มต้นเลยก็คือวันงานมันก็มีความวุ่นวายหลังกองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ
ค่ะ
วันนี้ก็เห็นแล้วที่คุณก็
วันนี้คุณก้อยออกมาไลฟ์สดแถลงข่าวเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ติดใจแล้วก็อยากจะท้วงกลับไปไหมว่ายังไงอย่างที่คุณก้อยบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าคุณก้อยเป็นประธานกรรมการในกองมิสแกรนด์สกลนครยังไงบ้างคะคุณเพชร
ครับ
ไล่ฟังสักนิดนึงดีกว่า
ได้ครับ ที่มาที่ไปของเขาเนี่ยครับกับเพชรเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่ที่เพชรซื้อลิขสิทธิ์ของมิสแกรนด์สกลนครมาเนี่ยครับแน่นอนว่าปีนี้มันเป็นปีแรกที่เราทำมันเลยทำให้เราต้องหา connection อะไรก็ได้ที่แบบว่าจะต้องหาสปอนเซอร์ให้ได้เขาก็คือเป็นส่วนหนึ่งของนายหน้าในการหาสปอนเซอร์คือเขาเป็นแค่นั้นเลยครับเขาไม่ได้เป็น PD ร่วมหรือจริงๆแล้วถ้าในเชิงกฎหมายอะครับ ในหรือว่าในเชิงแบบว่าเอกสารเนี่ยเขาไม่ได้เป็นประธานกองประกวด มีหน้าที่แค่หาสปอนเซอร์และเขาก็จะรับส่วนแบ่งในเรื่องของคอมมิชชั่นไป
อื
ใช่ครับ
ม
ส่วนการเป็นProvincial Director PD เนี่ยครับผู้อำนวยการกองประกวดนะมีแค่เพชรคนเดียว
คือเราคนเดียวหมดเลย
เราคนเดียวที่ถือ license ของกองประกวดอยู่ครับ
แต่แปลว่าตอนนี้มันหลายๆคนกำลังเข้าใจว่าเขาก็คือเป็นหนึ่งในทีมงานเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกับเราด้วยเลย
เขาไม่ได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการและอีกทั้งเขายังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วยครับ
อ๋อ
คือไอ้ที่ขึ้นมาครับคือเขาก็ถือโอกาสว่าอ่ะมาช่วยเราแล้วก็ขอขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อย่างวันนี้พอเขาไลฟ์สดเรามีอะไรจะแบบแย้งกลับมาบ้างไหมคะในบางประเด็นได้ฟังเขาได้บางส่วนบ้างไหม
ได้ฟังครับผม เขาไม่ได้เริ่ม day one มากับเพชรด้วยกันแน่นอนเราเริ่มกับทีมงานของเรา
ค่ะ ค่ะ
ก่อน เขาคือเข้ามาในฐานะที่เป็นผู้หาสปอนเซอร์แบ่งสัดส่วนของเขาไปเพชรเข้าใจว่าในการหาสปอนเซอร์ถ้าเป็นนายหน้าก็ต้องมีคอมมิชชั่นอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาไปอะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็ดำเนินกองมาสักระยะจนรู้จักเขาอ่ะเขาก็เข้ามาเขาขออันดับแรกเลยที่เขาขอเราเป็นก็คือ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เราเคยลงภาพ ad เขาไปเป็นแบบที่ปรึกษาก่อน จนมาวันต่อมาเรื่อยๆเขาก็บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นตำแหน่งประธานที่ปรึกษา
อืม
พอมาเรื่อยๆปุ๊บตอนที่กำลังจะให้เราประกาศเหมือนกับทีมผู้บริหารเขาก็ขอเป็นใหญ่กว่าเราเลยอยากเป็น เราเป็นผู้อำนวยการเขาบอกว่าพี่ขอเป็นประธาน
อืม
เราก็ว่าเราก็มองว่าโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าทำงานร่วมกับเขาไปอย่างราบรื่นไม่อยากไปขัดเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเขามองว่า ถ้าเขาแต่งตั้งแบบนั้นปุ๊บจะทำให้เขาทำงานง่ายขึ้น
อืม
อะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือตอนนั้นณวันนั้นที่เราคุยกันเพื่อที่จะ ให้เขาสามารถไปขายสปอนเซอร์ให้กับกองได้
แค่นั้นเลยใช่ครับ
ค่ะพอทีนี้พอเรื่องมันเกิดโกลาหลต่างๆมากมายเรากับเขาเคลียร์กันยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ครับ เรื่องของลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเพชรรู้สึกว่า ทางกองใหญ่ก็รับรองแล้วว่าเราเป็น PD เพียงแค่คนเดียว
ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็คือเคลียร์จบแล้ว
อืม
คือเขาเองอะครับก็ยังบอกในช่องทางอื่นอยู่ว่าเขาเป็น PD ร่วมโน่นนี่นั่นเป็นประธานบ้างเอ่ยเป็นทีมบริหารบ้างเอ่ยอะไรเงี้ยครับ แต่ทีนี้ที่เคลียร์กับเขาเลยอะครับเรื่องสำคัญเลยก็คือเงินค่าสปอนเซอร์ครับ
อืม
ที่อยู่ในบัญชีของบัญชีคู่
ค่ะ
คือเพชรกับคุณ
ระหว่างเรากับเขา
ระหว่างเรากับเขาเพราะว่าอย่างเช่นการเปิดบัญชีคู่เพชรเข้าใจนะว่าเราเพิ่งรู้จักกันเขาก็อาจจะกลัวเราว่าแบบเอ้ยไม่จ่ายค่านายหน้าเขาอันนี้ก็แฟร์ไปเลยว่าคุณก็เปิดบัญชีคู่ส่วนแบ่งของคุณตัดออกไปที่เหลือต้องปิดบัญชีให้กองประกวด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะเพราะกองประกวดจะต้องเอาไปใช้ต่อในการส่งน้องเข้ากอง
แต่ตอน ใช่ครับ คือตอนนี้ครับค่าจัดงานต่างๆเนี่ยมันแล้วเสร็จแล้วแต่เงินอยู่ที่อยู่ในส่วนนั้นนะที่เป็นเงินของกองประกวดคือเงินรางวัลของเด็กๆทั้งหมด
อืม อืม
ซึ่งเราได้ทักทวงไปเขาอะครับเคยนัดเพชรแบบ ประมาณว่าไปเคลียร์บัญชีกันวันที่23ซึ่งวันนี้ก็ไม่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ อืม
วันที่23
จริงๆที่ต้องเคลียร์วันนี้
ใช่ครับจริงๆต้องเคลียร์วันที่21ก่อน
อืม
21ตอนไปขอบคุณสปอนเซอร์
ค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์เสร็จเนี่ยครับ เพชรก็ได้ทวงถามไปว่าขออนุญาตไปเคลียร์บัญชีปิดบัญชีกองประกวดให้หน่อย
อืม ค่ะ
เพราะต้องจ่ายเงินรางวัลเด็กๆแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่มีธุระโน่นนี่นั่นเดี๋ยวไว้เจอกันโน่นนี่นั่น แล้วเขาบอกว่าให้นัดมาเลยแต่เขาเคยนัดเพชรอีกรอบนึงไปวันที่23ก็ยังไม่เป็นผล
อ๋อ หรือว่าเขาจะต้องรอเคลียร์พร้อมสปอนเซอร์อย่างที่เขาแจ้งเหมือนกับตอนที่มีการมอบมงกุฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่ต้องรอเคลียร์พร้อมสปอนเซอร์ครับเขาไม่ได้อยู่ในฐานะกองประกวดเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแต่งตั้งอะไรทั้งสิ้นเลยแม้กระทั่งเขาเองเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัดพิธีขอบคุณสปอนเซอร์อะไรเลยทางกองประกวดตอนนี้เรามี
อืม
plan อยู่แล้วว่าเราจะขอบคุณสปอนเซอร์ตอนไหนอะไรแบบไหนแต่ทุกอย่างมันต้องประกาศผ่านกองประกวดเท่านั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีคุณเมย่าเข้ามาอีกคนหนึ่ง
ครับ
คุณเมย่าก็คือทีม support
ครับ พี่เมย่าเนี่ยก็คือตอนนี้ปรึกษาพี่เมย่าเรื่องแบบว่าก็คือเป็นตัวของคนที่ได้ตำแหน่งแล้วว่าคือเพชรอะ
อืมค่ะ
แน่นอนว่าเป็นปีแรกที่เพชรทำเพชรยังไม่ชำนาญเรื่องการทำโซเชียลหรือว่าทำยังไงให้น้องเป็นที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เมย่าก็จะเป็นเหมือนกับเอาง่ายๆเลยเพชรก็ปรึกษาเขาแหละว่าเรายังใหม่ทำยังไงดีครับอันนี้เราโซเชียลเราต้องเดินยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ค่ะ อืม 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 แล้วอย่างเรื่องมงกุฎล่ะคะ
เรื่องมงกุฎเนี่ยครับก็คือ
ทำไมแบบเขาเอามงกุฎกลับไปทำไมเราไม่มอบมงกุฎใส่ให้น้องแต่วันที่รับตำแหน่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอะครับ หลังจากที่น้องมงเนี่ยเราได้ถ่าย Crowning Morning ไปเนี่ย
อืม
ที่โรงแรมโอ๊กวูดเนี่ยเราได้ถ่ายไปเสร็จ เราก็เดินทางไปขอบคุณสปอนเซอร์ได้หนึ่งเจ้าหลังจากนั้นมาเราเดินโดนยึดมงคืนทั้ง6มงเลย
อืม อืม
พอยึดเสร็จปุ๊บอะครับวันรุ่งขึ้นอะเรามีงาน TikTok MCN MGI ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เราเข้าไปในงานตอนแรกอะมงยังไม่มีนะครับ
ตอนแรกมงยังมาไม่ถึงมงมาถึงตอนประมาณบ่ายสามกว่า
มาไม่ถึง จริงๆเราไม่ทราบเลยนะครับว่าเขาจะเอาส่งมงมาจนงานเนี่ยมันดำเนินไปช่วงท้ายแล้ว
อ๋อ อ่า
ปรากฏว่าอ่ะมีสายมาจากทางโน้นว่าเดี๋ยวจะให้คนรีบส่งมงมาให้
อ๋อ
เราได้มงแล้ว
แล้วเราก็ได้มงแล้ว มงอยู่ที่เราแล้วตอนนี้
มงอยู่ที่เราแล้ว
ซึ่งตอนแรกหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยมงหายมงไม่อยู่ที่เราตอนนี้รู้แล้วอยู่ที่เราแล้ว
อยู่ที่เราแล้ว
แต่เราก็ไม่ได้เอามงนั้นมาใส่ให้น้อง
ยังครับเพราะว่าในวันที่เราโดนยึดมงไป ก่อนจะรุ่งขึ้นเป็นงาน MCN นะครับ
ค่ะ
เราก็ได้มีสปอนเซอร์ใจดีคนหนึ่งที่เขาทราบ ว่าน้องไม่มีมงเขาก็เลยดำเนินการสั่งมงกุฎใหม่ให้แล้ว
อืม ค่ะ แปลว่ารอใส่มงกุฎใหม่
รอใส่มงกุฎใหม่
กับมิสแกรนด์สกลนครน้องจินนี่
ใช่ครับ
ส่วนมงกุฎนี้ก็คือไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แล้ว
แต่เมื่อวานที่ไปไลฟ์สดกับแบรนด์ของคุณยุ้ยก็คือใส่ชั่วคราวก่อน
ใส่ชั่วคราวก่อนเนื่องจาก
ค่ะ
มิสแกรนด์สกลนคร 2023 เขาสงสารน้องมากที่ไม่มีมงกุฎใส่
อืม ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากใส่มงนั้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ส่งมงกุฎมาให้ชั่วคราวก่อนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องเพราะว่าน้องอะครับค่อนข้างตกใจมากในวันที่ 21 ที่โดนยึดมงไป
ค่ะตอนนี้เรายังติดใจเรื่องอะไรอยู่ไหมคะ
ก็คือขอให้คืนเงินให้กองประกวดปิดบัญชีซะส่วนค่านายหน้าของเขาหักไปเลยครับ
แค่นี้เลย
แต่ แค่นี้เลยขอแค่นี้เลยแล้วก็จบไปเลยครับส่วนเรื่องลิขสิทธิ์
อืม
PD อะไรเงี้ยเพชรไม่กังวลเลยพอเพชรถือ license อยู่คนเดียวตั้งนานแล้ว
ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงหลายๆคนที่ไม่เข้าใจเราไหมคะ
ตอนนี้เพชรก็รู้สึกดีใจที่ มีทีม support นะครับบางคนเขาเข้าใจว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นในวันงานนะครับมีคนเห็นเหตุการณ์เยอะมากเลยแต่ว่าก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
เพชรอยากจะบอกเลยว่า เพชรทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้น้องๆทั้ง6คนเนี่ยได้สิ่งที่ควรได้กลับคืนมาและกองประกวดต้องได้สิ่งที่เป็นของกองประกวดกลับคืนมา
ค่ะแล้วก็แน่นอนว่าหลังจากนี้
ใช่ครับ
ผลักดันน้องยังไงต่อเพราะว่าจะเข้ากองแล้ว
ครับตอนนี้เลยก็คือทีมงานก็ประชุมกันอยู่ว่า1เลยเราจะผลักดันสิ่งที่น้องต้องเรียนเสริมเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพต่างๆภาษาการตอบคำถาม
ค่ะ
performance ต่างๆเราก็จะจัดให้ในแบบที่ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้น้องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นมากที่สุดเรื่องของ
ค่ะ
4B ต่างๆก็ต้องให้ครบครับผมก็วางแผนทีมงานก็ต้องปรึกษาพี่แม่ย่าด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่า ก็ยังใหม่อยู่จริงๆครับ
แน่นอนว่าปีนี้สกลนครมาแน่
ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนจับตาดูแล้วก็
เปิดประตูให้สกลนครแล้วปีนี้
เปิดประตูแล้วแล้วก็
กับ PD แบบแกะกล่องหน้าใหม่เลย
หน้าใหม่เลยเพชรอยู่ในวงการอื่นมาก่อนนี่คือเป็นครั้งแรกจริงๆครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ